พอเขาถามว่าเล่นกี่เพลงผมก็บอก4เพลงแล้วกันครับ ในใจแบงค์มาก โอเคมา งั้นผมถามชีวิตพี่พี่ตอบเป็นกลอนโอ้โหอันนั้นโหดเลย
อ่ะ เห็นคือช่วงนี้เห็นใน Facebook เวลาแปะทีเนี่ย แตมจะเขียนตารางเวลา เหมือนตารางสอนเลยอ่ะ คือเขียนเป็นอาทิตย์เลยว่าวันนี้ไปนี่ไปนี่พรุ่งนี้ไปนี่ไปนี่อะไรเงี้ยอยากถามว่าช่วงนี้ เหนื่อยไหม
ช่วงนี้อยากจะหยุดพัก อยากมันเหนื่อยกับหัวใจ ตั้งแต่มีข่าวว่าทะเลาะกับเพื่อนบนเวที โคตรสวย นอนไม่ค่อยหลับนะ โดนเขาถามอยู่อย่างนั้น ว่ามันเกิดได้ไงกันมันเป็น ฉันคนเดียว
พอเหอะ ช่วงนี้ก็ชีวิตดีนะครับก็เพิ่งผ่านจาก แต่ว่าที่บ้านน้ำท่วมจริงๆตอนนี้นะครับ
อืม
ก็ผมยังไม่ได้กลับบ้านเลยเมื่อวานกลับมาจากหาดใหญ่นะครับก็โทรถามแม่แม่ก็บอกว่า ได้ขนของไปหมดแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องกลับบ้านอีกแล้วนะครับ พี่เอ๋เป็นไงบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่รามอินทราครับยังไม่ท่วมยังไม่ท่วม เห็นว่าเขาเริ่มไล่ๆมาจากมีนบุรีละ
มีใครน้ำท่วมแล้วบ้างครับ แล้วยังจะมาดูคอนเสิร์ตอีกนะ โอเคผมว่าเราปิดโชว์ดีกว่าเดี๋ยวจักจะไม่ได้เล่น
อ่า
นะครับ เราจบด้วยเพลงสุดท้ายของเรานะครับ เพลงอะไรล่ะคุณเตรียมมานี่
อ่ะ
ดาดาดาดำเราทำทั้งหมด น้ำใสน้ำดำเราทำทั้งหมด
พี่เอ๋ ลองเล่นก่อนก็ได้ มันขึ้นไงล่ะ พี่เขียนลายมืองี้ผมจะอ่านออกไหมวะ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นก่อน
ก่อนโลกนี้คนเคยว่าแบน
พี่ไม่ฟังผมเล่นกีตาร์
ก่อนโลกนี้คนเคยว่าแบนมาก
แล้วเขาก็ทำให้กลมขีดเส้นรุ้งเส้นแวงผสมก็วาดไป อยากได้น้ำก็บินขึ้นมา ท้องฟ้าก็บินขึ้นไปต่อมความคิดคนยังอีกไกลไม่เคยต่ำ
ชูบิดาบิดาดิดาดิดาดา
ดาดาดาดำเราทำทั้งหมด ผิวขาวผิวดำเราทำทั้งหมด
น้ำใสน้ำดำเราทำทั้งหมด
สุดยอด
ขาวผิวด เราดำทั้งหมด
พี่ไม่ร้องละ
ตรงไหนอะตรงไหน
นี่ไง
ขุดถนนจนดินทลาย
พี่ไม่ฟังผมเลย พี่อยากจะขึ้นตรงไหนก็ขึ้น
ต้องรอด้วยเหรอ
ต้องรอคอร์ดนี้มาแล้ว
ขุดถนน
ก็เคยได้ยินว่ามือกีตาร์เก่งๆเขาก็ต้องปรับตามได้
โอเคโอเค one two
คือดนตรีมันเป็น improvise ไม่ใช่เหรอ
เออพี่ทำอะไรก็ถูกแล้ว
อ่ะ
one two three
ขุดถนนจนดินทลายต้นไม้กลายเป็นบ้านเรือนเด็ดดอกไม้จนดินสะเทือนถึงดวงดาว พ่นควันพิษกันจนอ่อนใจ ต้นไม้ก็ยังต้องเมานั่งฟังเสียงมอเตอร์ไซค์แก้เหงาก็เพลินใจ
ชิบิดาดา เกิดมาจากเตดาเรียกไอ้บ้าชิบิดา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 เขาฮุก คุณร้องได้ร้องตาม
ดาดาดาดำเราทำทั้งหมด น้ำใสน้ำดำเราทำทั้งหมด
เราทำทั้งหมด
ถั่วต้มถั่วดำเรากินแล้วทน น้ำใสน้ำดำเราทำทั้งหมด
ชิบิดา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 ตอนนี้ต้องเป็นท่อนที่พี่นิ้วกลมพูดลำนำแล้วครับ โอ้อะไรเงี้ย
โอ้สแตมเราจะเอาตัวรอดจากงานนี้ไหมเนี่ย
มันก็เลยจบแล้วพี่
ไม่คิดเลยว่าผู้คนจะมามากมายแบบนี้
แล้วเขาถ่ายลง YouTube ด้วย
ใช่เป็นรอยบาปไปถึงลูกหลาน
โอ้ ผมยังบาปไม่พออีกหรือ
คุณยังบาปได้อีกเยอะ
ใช่ คนที่ถ่ายลง YouTube นั้น
ดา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  ผมทำทั้งหมด คอมเมนต์ไหนคอมเมนต์ดำผมทำทั้งหมด คอมเมนต์เกรียนเกรียนผมดูแล้วสลด น้ำใสน้ำดำเราทำทั้งหมด
ทุกคนสวัสดีนะครับ ในขณะที่เรากำลัง สนุกสนานกันอยู่ตรงนี้มีหลายๆท่านรวมถึงแม่ผมด้วยนะครับกำลังขนของอยู่ ก็ วันนี้นอกจากมาสนุกกันแล้วเรามีบริจาคใช่ไหมบริจาคได้ตรงไหนจ๊ะ ตรงไหนนะ บูธข้างหน้านะครับ ก็คนละ ไม่กี่บาทรวมกันจะได้เยอะ
มีข่าวฝากนิดนึง
นั่นคือ
ข้างหน้านะครับมีโปสการ์ดนะครับที่ผมแล้วก็ชิงชิงช่วยกันทำ ไม่ใช่ ใบละ20 บาท แต่ว่าขายแล้วเอาเงินไปช่วยน้ำท่วมนะครับ
อ๋อ
ก็ใครที่ยังคิดไม่ออกว่าจะช่วยน้ำท่วมยังไงนะครับก็ช่วยพวกผมด้วย หรือช่วยประหยัดการที่เก็บโปสการ์ดของพวกเรานะครับช่วยเอาโปสการ์ดกลับบ้านไปด้วย
เป็นผู้ชายที่หล่อจริงๆนะครับ โอเคเราจบร้องด้วยกัน one two
ร้องอะไร
อ่ะ
ไม่เขาร้องกันได้ด้วยเหรอ พี่ร้องนะ
พี่ร้องนะแล้วพี่รอผมนะหนึ่งสอง
เปลี่ยนแปลงโลก มันผิดยังไงอ่ะ คือถ้าเล่นดนตรีเป็นก็ คงไม่เขียนหนังสือนะ คงไม่ต้องมานั่งลงทวิตเตอร์ขายอ่ะ
เออ
เปลี่ยนแปลงโลกนะ
พี่ดูหน้าผมนะพอผมบอกว่า
เฮ้ยรับรองคนเขาไม่รู้หรอก
one two
เปลี่ยนแปลงโลกกันตามสบายต้นไม้ทะเลป่าเขาโลกมันเพี้ยนคงไม่ต้องเดาว่าใครทำ เด็กตัวน้อยพอโตขึ้นมา ต้องสอนกันเป็นประจำหากไม่เหลืออะไรให้ทำก็ทำใจ
ไม่ได้ไม่ได้มัวแต่ไม่ได้ ไม่เอาไม่เอาไม่ยุ่งนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
อ่ะทุกคน ดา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 
เราทำทั้งหมด ฟ้าใสฟ้าดำเราทำทั้งหมด น้ำใสน้ำดำเราทำทั้งหมด
สีขาวสีดำ
เราทำทั้งหมด
ถั่วต้มถั่วยำน้ำกินแล้วตด น้ำใสน้ำดำใช้มากไปมันก็หมด ปากกาดินสอเขามีเอาไว้จด น้ำใสน้ำดำเราทำทั้งหมด นิ้วลงสแตมเวลาใกล้หมด โชคดีจริงๆโชคดีที่สุด วันนี้ทั้งสองเรานั้นมาแล้วตด ตดบนเวที ให้วงต่อไปดมให้หมดจด
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ